กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 นี้นะครับผมมาดูเลขเด่นเลขดังจากอาจารย์ดังทั้ง 3 ท่าน ไปที่คนแรกนะครับผมอาจารย์องค์มาคม ให้ที่เด่น 7 รอง 3 3 ตัว 907 527 457 967 753 873 ตามมาด้วย 2 ตัวที่ 73 74 75 07 17 31 32 33 53 93สำหรับประวัติอาจารย์องค์นะครับผม พลาดงวดที่แล้วงวดเดียวนะครับหลังจากให้เข้ามา 5 งวดติดวันที่ 16 พฤศจิกก็เข้า 1 ธันวาก็เข้า ตามมาที่ 16 ธันวา และ 30 ธันวา สำหรับในต้นนะครับผม เด่น 2 รอง 9 2 ตัวไปที่ 22 25 26 29 91 94 93 98 3 ตัว 229 262 228 914 425 959 528 908 นะครับ สำหรับสถิติในต้นนั้นนะครับผมท้ายรูดบนล่างวันที่ 1 ตุลา 16 ตุลาบนตรงตรง 51 16 พฤศจิล่างตรงตรง 46 นะครับ 17 มกรา3ตัวเข้า 395 539สำหรับอาจารย์ณรารินนะครับ ล่างเด่น 4 รอง 6 2 ตัว 47 43 48 67 63 68 ตามมาบนที่ 0 รอง 2 นะครับ 60 04 90 24 26 29 และ 3 ตัวนะครับผม 560 562 630 322 124 190 960 และ 926 วันที่ 1 พฤศจิกายนล่างตรงๆ 40 ด้วยนะครับและบน วันที่ 1 ตุลาก็มานะครับผมล่าง 59 บน 93 และไทยตรงๆ 38 งวดวันที่ 16 ตุลา 16 ธันวาบน 3003 ล่าง 70 ตรงๆ งวดวันที่ 17 มกราเน้น 5 ลูดเข้าบนล่าง สำหรับใครที่ถูกใจอาจารย์คนไหนก็ตามได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ